สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับอาจารย์คงอีกครั้ง ในช่วงเวลาที่เป็นมงคลต้อนรับปีใหม่แบบนี้ครับ วันนี้อาจารย์คงมีลายแทงขุมทรัพย์บุญมาฝากสำหรับท่านที่กำลังวางแผนจะเดินทางขึ้นเหนือไปไหว้พระ หรือกำลังจะเดินทางไปสักการะรอยพระพุทธบาทที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งหนึ่งในล้านนา นั่นคือพระพุทธบาทสี่รอย แต่ก่อนที่ท่านจะขึ้นไปถึงจุดนั้น มีสถานที่หนึ่งที่เปรียบเสมือนประตูบารมีที่ท่านต้องแวะกราบไหว้เบิกฤกษ์เบิกชัยเสียก่อน นั่นคือ วัดหนองก๋าย จังหวัดเชียงใหม่ กับตำนานพระพุทธรูปพันปีที่ศักดิ์สิทธิ์ระดับปาฏิหาริย์ครับ ท่านผู้ฟังลองจินตนาการดูนะครับ พระพุทธรูปองค์หนึ่งที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านสงคราม ผ่านกาลเวลามานานถึง 1,300 ปี ท่านคือหลวงพ่อใหญ่ชัยมงคล พระประธานศักดิ์สิทธิ์คู่วัดหนองก๋ายครับ ตามตำนานและหลักฐานทางโบราณคดีเชื่อกันว่า ท่านสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยทวารวดีหรือยุคหริภุญชัยโน่นเลย เก่าแก่กว่าอาณาจักรสุโขทัยเสียอีก ความขลังของหลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลนั้นไม่ใช่แค่เรื่องอายุความเก่าแก่ แต่คือพลังพุทธานุภาพที่สะสมมานับพันปี ชาวบ้านและผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขานกันว่า ท่านศักดิ์สิทธิ์มากในเรื่องของชัยชนะ สมดั่งนามของท่านว่าชัยมงคล ใครที่กำลังท้อแท้ ชีวิตติดขัด หรือกำลังจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ในปีหน้า แล้วรู้สึกว่ามีศัตรูคู่แข่ง มีอุปสรรคมาขัดแข้งขัดขา ต้องมาขอพรกับท่านครับ บารมีของท่านจะช่วยปัดเป่าอุปสรรค เปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี และประทานชัยชนะให้ท่านประสบความสำเร็จเหนือคู่แข่งทั้งปวง และที่สำคัญที่สุดสำหรับสายบุญที่จะเดินทางไปกราบพระพุทธบาทสี่รอย วัดหนองก๋ายตั้งอยู่บนเส้นทางผ่านพอดีครับ เปรียบเสมือนเป็นด่านหน้าหรือจุดพักกายพักใจที่สำคัญ โบราณเขาถือว่าการจะได้ขึ้นไปกราบรอยพระพุทธบาทเบื้องสูง ต้องไหว้พระขอพรจากพระพุทธรูปเก่าแก่เบื้องล่างเพื่อเปิดทางเสียก่อน การเดินทางของท่านจึงจะราบรื่น ปลอดภัย และได้อานิสงส์แรง ปีใหม่นี้หากใครได้ไปเชียงใหม่อย่าขับรถผ่านเลยไปเฉยๆนะครับ ให้เลี้ยวเข้าไปที่วัดหนองก๋าย ไปกราบขอพรหลวงพ่อใหญ่ชัยมงคล 1,300 ปีองค์นี้ ไปสัมผัสความสงบเย็นและความขลังด้วยตาของท่านเอง ไปเติมน้ำมันตะเกียง เติมพลังชีวิตให้สว่างไสว รับรองว่าปีใหม่นี้ ท่านจะมีแต่ชัยชนะและความเป็นมงคลกลับบ้านไปนอนกอดให้อุ่นใจแน่นอนครับผม